นี้นะคะมีหมายจับของตำรวจสากลในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็อาศัยอยู่ในประเทศไทย
เอาละครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว นาฬิกา G-SHOCK นะครับ มันจะเป็นซีรีส์ BBN นะฮะ BBN นะครับ จะมีรุ่นนี้ นะครับ รุ่นนี้ เป็น GA 100 BBN นะครับ รุ่นนี้จะเป็น DW 6900 BBN ตัวนี้จะเป็น DW 5600 BBN นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัว นะครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่ ออกในปี 2017 นะครับ ออกในปี 2017 ตัวนี้จะเป็นสายผ้าไนล่อนนะครับ นานๆจะออกมาที จริงๆมันออกมาเป็น ในปี 2016 เนี่ยมันออก Black Series มาแล้วก็คือตระกูล BB อย่างที่เรา รู้ๆกันนะครับ แต่ตัวรุ่นชุด BB เนี่ยผมไม่ได้รีวิวไว้เลย นะครับ ผมไม่ได้รีวิวไว้เลย ผมก็ทำตัวนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับ เป็น Black Series สายผ้านะฮะ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ GA 100 BBN เนาะ GA 100 BBN ตัวนี้จะเป็น ต้องบอกก่อนว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าตระกูล GA มันเป็นยังไงนะครับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นดำล้วนเห็นไหมครับ แล้วตัว หมุด หลักนะครับ <coughs> จะเป็นสี ขาวออกเทานะครับ สายจะเป็นสายผ้านะฮะ สายผ้าไนล่อนอย่างดีนะครับ นี่ นะครับ
มันโดนมันจะติดกันเลย
นี่
มันก็ต้องติดนิดนึงนะครับเพราะ LED มันจะยาวกว่า
นะครับ
หลอดเดิมอยู่แล้ว
สายตัวนี้จะเป็นสายตรงรุ่นของ GA เลยนะครับ สายตรงรุ่นของ GA เลยนะครับ เวลาถอดมันจะถอดพร้อมบาร์ตัวนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นด้านอีกด้านหนึ่งด้านสั้นนะครับ จะมีตัวรัดสายทั้งหมด 3 ชุด นะครับ ตัวนี้ มาจากไหน
ไม่มีปลาหลาดอะไม่มีตัวกรอง
ตัวนี้มาจาก Make in Thailand ครับ ผมไม่รู้ว่าจะเห็นชัดไหม เอาเป็น นี่ครับ Make in Thailand นะฮะ โอเค
เออแล้วค่อยว่ากัน
สินค้าที่ร้านของผมจะขายเฉพาะของ CMG นะฮะ ไม่ใช่เครื่องหิ้ว ไม่ใช่เครื่องหนีภาษีนะครับ โอเค นี่นะครับ ตัวนี้จบไปนะครับ มาที่ DW 6900 BBN นะครับ ใครที่เห็นตระกูล BB ไปแล้วก็จะทราบกันดีว่า โอเค มันดำล้วนเนาะ มันดำล้วนเนาะ กดไฟก็จะเป็นสี จริงๆมันต้องเป็นสีขาวนะครับ แต่ด้วยพื้นของมันมันเลยเป็นสีฟ้านะครับ โอเค ตัวนี้จะมี สายจะมาเป็นเส้นยาวๆนะฮะ ไม่เหมือนตัว GA นะครับ ไม่เหมือนตัว GA นะครับ แล้วตัวเรือนจะมีบ่า ตัวเนี้ย ไว้ร้อยสายเห็นไหมครับ ไว้ร้อยสายจากนี้มานี้เห็นไหมฮะ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ
And I see one
นะฮะ ตัวนี้ก็มาจากประเทศไทยนะครับ ตี Make in Thailand มาเหมือนกันนะครับ โอเค ไปต่อด้วย DW 5600 กันเลย ขอไวหน่อยนะครับ นะฮะ สายผ้าเหมือนกัน สายผ้าเหมือนกัน นะครับ ตีตาไก่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ
This one.
ตีตาไก่เหมือนกัน ตัวเนี้ย ถามว่า ตัว DW 5600 BB ในท้องตลาดไม่มีแล้วนะครับ ในท้องตลาดไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือตัวนี้ตัวเดียว ที่เพิ่งออกมาในปี 2017 นะครับ โอเค เอาละ ก็ Make in Thailand เหมือนกันนะครับ สายชุดนี้น่าจะผลิตที่ประเทศไทยทั้งหมด นะครับ สายชุดนี้น่าจะผลิตที่ประเทศไทยทั้งหมด อ่ะ เอาเป็นว่าตามนี้ครับ
ลงมาเลย
แจ่มๆครับ
เอา
ฮิฮิฮิ นะครับ นานๆจะได้มาครบทั้งซีรีส์นะครับ เอาไว้เรา กลับมาเจอกันใหม่ โอกาสหน้า สวัสดีครับ